อูดอูดอูด
นี่เป็นสถานที่สุดท้ายที่มีคนพบเห็นจอร์จ
นั่นเสียงอะไรนะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้วพวกนายโดนอะไรมารู้ตัวปะเนี่ย
ไม่รู้ ฉันรู้สึกว่าฉันโดนทุบมา และดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ไปเถอะ
ไปแล้ว
เพื่อนไม่มาด้วยกันนะ
No! ใครเจอกุญแจสีเขียวมาเอ้ย นายโดนฆ่าเหรอ
ยังเราหนีอยู่
ผมจะสลักยังไงให้มันหลุดอ่ะแล้วปิดประตูอัดหน้าเองนี่ไงล่ะค้างไปหน้าตูด
กุญแจสีแดงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มันตัวต่อสีแดงไม่เรายังใช้ตอนนี้ไม่ได้พ่อไปแล้วโอ้
โอ้เพื่อนมีพอดีเพื่อนเปิดแล้วเปิด
จัดไป
โอ้เปิดแล้วโอเคโอ้
เย้ โถ่เอ้ยมีปืนซะเปล่าไม่ได้เรื่องเลย
เราว่าเราจะส่งนายไปเรียนคอร์สยิงปืนน่ะ
นายลองมาหยิบปืนยิงดูสิมันไม่เหมือนปืนที่เราเคยเล่น